โอเค วันนี้จะมารีวิวปืนให้กับคุณพี่สมบูรณ์นะครับก็จะเป็นโคยูมาเล็คนะครับเป็นตัว CO2 นะก็เป็นลูกกระสุนเบอร์1ด้วยนะครับนะ จะไม่ใช่ลูกกระสุน6มิลนะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับราคาเลยสูงนะเพราะว่า1เลยเป็นสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเงานะครับซึ่งหายากนะแล้วก็ยิงตาโค้ดเลยนะครับ นะบาง รุ่นใหม่จะเป็นแค่พวก blue หรือสี blue หรือจะไม่มีโลโก้โค้ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระสุนปลอกกระสุนที่มีทั้งหมด6นัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มกับการใส่แก๊สเลยนะครับแก๊สผมให้ไป3หลอดใช่ไหมแต่เดี๋ยวผมแถมไปเลยนะครับอีก1หลอดนะครับถ้าผมยิงเสร็จแล้วมันเหลือนะครับก็ไปเลยนะครับนะอ่ะแต่ว่าไม่ให้ค้างไว้นะประเด็นสำคัญเดี๋ยวลูกยางมันจะเสียนั่นเองนะครับอันนี้คือแถมแล้วก็กระสุนเบอร์1นะครับ นะ12นัดนะครับ2โม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะพาไป test ยิงด้วยนะครับอันดับแรกเลยนะครับเวลาเราถอดตัวนี้เพื่อจะ ใส่นี่ไม่ต้องไขน็อตนะเขาจะมีรอยแงะนะพี่สมบูรณ์แงะเลยนะครับนะแงะแล้วจะมีหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับเอาไว้ไขตัวนี้นะครับนะครับนี่นะครับเอาไว้ไขเวลาไล่ตัว CO2 นั่นเองนะครับนะนี่นะครับใส่ CO2 ลงไปนะครับหมุนให้มันแน่นนะครับ นะหมุนโดยใช้นี่นะเนี่ยใช้ประกับมันนะเขาจะมีหกเหลี่ยมมาให้เลยนะครับนะ นี่ นะไข โอเค นะ ไขนี่ประมาณนี้นะครับให้มันสุดนะให้มันสุดนะครับนะไขให้มันสุดเลยนะครับ โอเคเมื่อสุดแล้วมันจะเงียบนะครับนะมันจะเงียบนะก็คือแก๊สเข้าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่ประกับนะครับใส่ประกับดูเดือยตรงนี้นะสอดเข้าไปก่อนนะครับ กดลงไปนะครับแน่นแล้วเดี๋ยวเรามาลองใส่ลูกนะครับกดอย่างนี้นะครับนะให้โม่มันหมุนได้นะครับ โล่มันหมุนได้นะครับอันดับมานะครับผมก็มาสอนใส่ลูกกันนะครับตอนนี้นะครับเมื่อเรามีลูกเบอร์1นะครับให้เอาวัสลีนหรือ วัสลีนนะครับพวกครีมที่มันหล่อลื่นนะครับนะห้ามใช้จาระบีห้ามอะไรถ้ามีซิลิโคนก็ฉีดซิลิโคนนะครับแต่ผมใช้วัสลีนนะมันใช้ได้เหมือนกันนะครับมันจะได้ลื่นๆ smooth นะครับ เราบรรจุลูกนะครับนะเอาหัวด้านหัวขึ้นนะครับกดลงไปเลยนะครับนี่นะครับกดไปอย่างนี้นะครับนะมันก็อยู่อย่างนี้นะครับวิธีบรรจุลูกเบอร์หนึ่งนะครับนี่นะกดลงไปนะครับนะ นี่นะครับกดตรงตูดนะเอาหัวเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับกระสุนนะก็จะประมาณนี้นะครับเวลา อันนี้นะครับใส่กระสุนนะครับอันนี้ผมขอ ลดนกก่อนนะครับนะลดนกนะครับแล้วก็มากดมากึกนึงนะครับให้มันอยู่ห่างๆนะครับแล้วก็หมุนได้เลยนะครับ เราก็จะมาใส่ลูกกันนะครับอันนี้คือลูกที่ใส่เบอร์หนึ่งไว้แล้วนะครับนะ โอเคนะสอนแบบละเอียดเลยตัวนี้จะถอดโม่ไม่ได้นะครับนะ แล้วก็เป็น double single ด้วยนะครับเราก็หมุนมานะครับหมุนมาให้อยู่ประมาณ ที่เราจะยิงนะครับนี่นะให้อยู่ประมาณที่เราจะยิงนะครับนะ ประมาณนี้นะครับปรับลงไปนะครับแล้วเราก็ง้างเลยนะครับอันนี้ก็พร้อมยิงแล้วนะครับปืนอันตรายนะ safe นะครับถ้า safe อย่างนี้ร่างกายไม่ได้นะครับจะมีระบบ safe นะ safe ไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป้าของเรานะครับนะก็จะเป็นขวดใส่น้ำนะครับเต็มๆมันมาดูความแรงของมันแล้วก็ขวดแก้วนะครับว่าจะแตกไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ โอเคนะครับระยะห่างก็พอสมควรนะครับกับเป้านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะยิงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เรามาลองดูกันเลยนะครับกับ CO2 เบอร์หนึ่งนะครับนะ หนึ่งลูกโดนนะครับ ง้างนะครับ ยิงนัดต่อไปต้องง้างนะครับ โอเคนะครับก็หลังจากที่เรา test ไปนะครับก็คือเป็นนั้นว่ายิงขวดแตกนะครับแต่ว่าน้ำที่ใส่ไอ้ขวดที่ใส่น้ำนะครับเต็มขวดไม่ทะลุนะครับนะแต่ก็มีรอยนะมีรอยแบบเหมือนเจาะนั่นเองนะครับนะ โอเคนะก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับกับลูกเบอร์หนึ่งนะครับนะแล้วก็ CO2 ตัวนี้นะครับอันนี้ที่ผมแถมไปก็จะมี แก๊ส3หลอดเลยนะครับแล้วก็อยู่ในตัวปืนอีกหลอดหนึ่งนะใส่ไปให้แล้วนะครับนะพี่ สมบูรณ์นะครับก็เรียบร้อยนะครับก็เป็นอันว่ารีวิวเรียบร้อยนะครับปืนระบบโอเคนะนี่นะ นี่ แก๊สยังอยู่ในนี้อยู่นะครับผมนะแก๊สยังอยู่นะเห็นไหม นะก็ดูนะครับควันที่ออกมาดูเลยสวยงามมากเลยเห็นไหม ถือว่า สุดยอดเลยนะครับอันนี้มีระบบ safe นะปรับลงมาอย่างนี้ลั่นไกไม่ได้นะครับนะโอเค ก็เสร็จสิ้นนะครับก็จะมีของที่ได้ไปนี่นะครับ แล้วก็ปลอกนะครับวิธีการใส่ปลอกผมก็สอนให้แล้วเนาะใส่ตรงตูดเนาะ โอเคแค่นี้แหละครับ